มาเรื่องแล้วครับ ในขณะที่กัมพูชายังคงยิงปืนเล่นอยู่ริมรั้วบ้านเราไม่เลิก กองทัพอากาศไทยกลับเคลื่อนไหวเงียบๆ แต่สะเทือนไปถึงพนมเปญ ล่าสุด ฝูงบิน F-5 พยัคฆ์เฒ่าที่หลายคนคิดว่าปลดระวางไปแล้ว กลับถูกปลุกขึ้นมาทั้งฝูง พร้อมคำรามอีกครั้ง แต่นี่ไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดาครับ มันคือสัญญาณบอกฮุนเซนว่า เกมที่คุณกำลังจะเล่น เราพร้อมเล่นในระดับที่ยาวนาน และเจ็บปวดกว่าที่คุณจะจินตนาการได้หลายเท่า เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมการตื่นของพยัคฆ์ฝูงนี้ ถึงทำให้กัมพูชาต้องหนาว
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนที่ชายแดนที่หลายคนกำลังจับตากันอยู่ครับ หลายคนคงได้ตามข่าวกันนะครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งกัมพูชามีการยิงปืนยั่วยุตามแนวชายแดนอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ระบอบฮุนเซนกำลังเจอกับสิ่งที่เรียกว่า พายุที่สมบูรณ์แบบรุมถล่มจากทุกทิศทาง คือการถูกตะวันตกตีตัวออกห่าง โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่แต่ก่อนอาจจะทำเป็นหลิ่วตาข้างหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่แล้วครับ สื่ออเมริกันออกมาแฉระบอบฮุนเซนไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะเรื่องการเป็นศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจสีเทาขนาดใหญ่ ที่สร้างความเสียหายให้พลเมืองอเมริกัน และทั่วโลกมหาศาล พูดง่ายๆคือหมดความเกรงใจกันแล้ว 2. คือพี่ใหญ่อย่างจีนที่ดูเหมือนจะอุ้มอยู่ ก็เริ่มจะอุ้มแบบไม่เต็มใจเท่าไหร่แล้วครับ เพราะตอนนี้จีนเองก็มีปัญหาใหญ่กว่าให้ต้องโฟกัส ทั้งเรื่องเศรษฐกิจในบ้านตัวเอง เรื่องไต้หวัน เรื่องทะเลจีนใต้ การจะเอาทรัพยากรมาเสี่ยงกับความขัดแย้งเล็กๆ ที่ชายแดนไทย เพื่อรักษาอำนาจให้ตระกูลฮุนเซน มันไม่คุ้มค่ากับจีนอีกต่อไป ฮุนเซนเป็นได้แค่ลูกค้าไม่ใช่ผลประโยชน์หลักของปักกิ่ง และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุด คือการบีบถังเศรษฐกิจจากประเทศไทย การที่เราปิดด่านการค้าชายแดน มันเหมือนตัดท่อออกซิเจนเส้นสำคัญของเขาเลยนะครับ มันส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงปากท้องของประชาชน ซึ่งสุดท้ายแล้ว แรงกดดันมันก็จะย้อนกลับไปที่ตัวระบอบเอง เมื่อจนตรอกแบบนี้ ทางเลือกของฮุนเซนเหลือน้อยมากครับ ไพ่ใบสุดท้ายที่เขามีอยู่ในมือก็คือ การสร้างสถานการณ์ สร้างเรื่องให้เกิดการประทะกับไทย เพื่อที่จะได้ไปเล่นบทนางเอกผู้ถูกรังแก ไปเรียกน้ำตาบนเวทีโลก เรียกร้องให้สหประชาชาติ หรือองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาแทรกแซง ซึ่งนั่นจะเป็นการปลดล็อกแรงกดดันมหาศาลที่เขากำลังเจออยู่ นี่คือเกมของเขาครับ ไม่ใช่การจะมารบเพื่อเอาชนะเรา แต่เป็นการจัดฉากสงครามเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่ากองทัพไทยจะอ่านเกมนี้ออกหมดแล้วครับ และวิธีการตอบโต้ของเราก็เหนือชั้นมาก เราไม่เดินเข้าไปติดกับที่เขาวางไว้ แต่เราเลือกที่จะแสดงพลังให้เขาเห็นในแบบที่เขาต้องคิดใหม่ทั้งหมด และการเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือการตรวจสอบความพร้อมรบของฝูงบิน F-5 ทั้งหมด
หลายคนอาจจะบอกว่า F-5 โอ้โห เครื่องบินรบรุ่นคุณปู่จะเอาไปทำอะไรได้ นี่แหละครับคือจุดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และเป็นความฉลาดของกองทัพไทย ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เครื่องบินรบมันไม่ได้วัดกันที่ปีผลิตอย่างเดียวครับ มันวัดกันที่คนขับและยุทธศาสตร์ที่ใช้มันต่างหาก F-5 ที่ถูกอัปเกรดเป็น F5TH Super Tigris หรือที่เราเรียกกันว่าพยัคฆ์เฒ่าเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เครื่องที่เร็วที่สุดล้ำที่สุด แต่ในมือของนักบินไทย มันคือเครื่องบินที่คล่องแคล่วสูง ไว้ใจได้ และที่สำคัญคือมันถูกครับ เราจะมองเรื่องนี้ผ่านต้นทุนต่อชั่วโมงบิน หรือ cost per flight hours ครับ นี่คือหัวใจของการสงครามยุคใหม่ ที่ต้องมองเรื่องความยั่งยืนด้วย คุณลองดูตัวเลขพวกนี้นะครับ เครื่องบินกริปเปนของเราเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ดอลลาร์สหรัฐ F-16 ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของกองทัพ อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพราะเป็นเครื่องที่เก่ากว่า ค่าบำรุงรักษาสูงกว่า แต่ F-5TH ของเราล่ะครับ อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ถูกกว่ากริปเปนเกือบครึ่ง นี่ยังไม่นับเครื่องบินโจมตีเบา AT6 Wolverine ที่เราเพิ่งจะถามานะครับ อันนั้นยิ่งถูกเข้าไปใหญ่ ชั่วโมงหนึ่งแค่ 1,500 ถึง 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ เห็นภาพไหมครับ การเอากองทัพ F-5 กลับมาเตรียมพร้อม มันคือการส่งสารไปบอกฮุนเซนว่า ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมยืดเยื้อ เราพร้อม เราสามารถส่งเครื่องบินขึ้นไปสร้างแรงกดดันบนฟ้าได้ทั้งวันทั้งคืน ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าคุณมหาศาล ในขณะที่กริปเปนและ F-16 จะถูกเก็บไว้เป็นไพ่ตายสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่สำคัญจริง ๆ นี่คือการบริหาร portfolio ทางการทหารที่ฉลาดมากครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองหลับตาแล้วนึกว่าคุณเป็นทหารกัมพูชาที่อยู่แนวหน้าดูนะครับ จู่ๆสัญญาณวิทยุในมือคุณก็เงียบกริบ ทุกอย่างถูกตัดขาด เพราะบนฟ้าที่สูงขึ้นไป 40,000 ฟุต มีกริปเป้นลำหนึ่งกำลังใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำที่สุด ตัดการสื่อสารและระบบเรดาร์ทั้งหมดของคุณ คุณกลายเป็นคนหูหนวก ตาบอดในสนามรบ ไม่กี่นาทีต่อมา คลังกระสุนที่อยู่ด้านหลังคุณ ระเบิดขึ้นเป็นจุณ โดยที่คุณไม่เห็นแม้แต่เงาของเครื่องบิน นั่นคือผลงานของระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง ที่ปล่อยมาจาก F-16 ที่ซุ่มรอโอกาสอยู่ พอคุณเงยหน้าขึ้นฟ้าด้วยความสิ้นหวัง คุณไม่เห็นเครื่องบินลำใหญ่ๆแค่ลำเดียว แต่คุณกลับเห็นฝูงแตนครับ ฝูงบิน F-5 และ AT-6 นับ10ลำ บินต่ำ เร็ว และคล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาไม่ได้มายิงจรวดราคาแพงลูกละหลายสิบล้าน แต่มาพร้อมกับจรวดและปืนกล เพื่อกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่สงครามครับ มันคือการล่าที่อีกฝ่ายไม่มีทางสู้ได้เลย ภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในสายตาโลก เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากปฏิบัติการที่ผ่านมาครับ จากเดิมที่คนมองว่าเราเป็นประเทศอินดี้ชอบซื้อของถูก ซื้อของแปลก อย่างกริปเป้นที่ตอนนั้นแม้แต่ในนาโต้ยังไม่ค่อยมีใครใช้ หรือชอบใช้ของเก่าที่มหาอำนาจเขาปลดประจำการไปแล้ว แต่การรบที่ผ่านมามันทำให้โลกเห็นครับว่ากองทัพไทยสามารถประยุกต์ใช้อาวุธจากหลากหลายค่าย ทั้งสวีเดน อเมริกา หรือแม้แต่อิสราเอล ให้ทำงานประสานกันได้อย่างไร้รอยต่อ รีดประสิทธิภาพของมันออกมาได้น่ากลัว ไม่แพ้อาวุธใหม่ล่าสุดเลยครับ
ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งในฟอรัมของสวีเดนที่ผมชอบมาก เขาเขียนเอาไว้ว่า เราสร้างรถสปอร์ตที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครเอามันไปขับแรลลี่วิบากได้เก่งเท่าคนไทย โอ้โห นี่คือคำชมจากปากของผู้ผลิตเองเลยนะครับ เขาทึ่งในการประยุกต์ใช้ของเรา และภาพนี้กำลังจะเกิดซ้ำกับสหรัฐอเมริกาครับ พวกเขาจะได้เห็นว่า F-5 ที่ตัวเองมองว่าเป็นของเก่า และปลดประจำการไปแล้ว พอมาอยู่ในมือนักบินไทยที่ฝึกฝนมาอย่างดี มันกลับยังล่าเหยื่อได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Smart Power ครับ ไม่ได้วัดกันที่ของแพง แต่วัดกันที่สมอง ถึงจุดนี้ต้องย้ำนะครับ ว่าเป้าหมายสูงสุดของเราไม่ใช่การบุกยึดกัมพูชา ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การส่งทหารเข้าไปในพนมเปญ แต่คือล่มสลายของระบอบฮุนเซนจากภายในตัวเอง เพราะรากฐานของระบอบนี้มันเปราะบางมากครับ มันไม่ได้สร้างอยู่บนเศรษฐกิจที่แท้จริง ที่ผลิตสินค้าและบริการ แต่กลับสร้างอยู่บนบ่อนคาสิโนออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และธุรกิจสีเทา ที่พร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อเมื่อถูกประชาคมโลกกดดัน มันคือบ้านที่สร้างจากไพ่ที่รอวันลมพัดมา ก็พร้อมจะพังคลืนลงมา
ดังนั้นภาพสุดท้ายของระบอบนี้จะไม่ใช่ภาพรถถังไทยในพนมเปญ แต่จะเป็นภาพที่ประชาชนชาวกัมพูชาผู้ถูกกดขี่มานาน ลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมคืนด้วยตัวเอง พวกเขาต่างหากที่เป็นเหยื่อที่แท้จริงของตระกูลฮุนมาตลาด โดยมีประชาคมโลกและเพื่อนบ้านอย่างไทย คอยปิดประตูตีแมว ไม่ให้ทรยาทหนีไปไหนได้ ด้วยการคว่ำบาตรและแรงกดดันทางการทูต ความเงียบของไทยในตอนนี้จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับระบอบฮุนเซนครับ เพราะมันคือการรอคอยอย่างอดทน รอให้ความชั่วร้ายมันทำลายตัวมันเองจากข้างใน สรุปง่ายๆนะครับ 1. ที่กัมพูชายุยุเราตอนนี้ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เป็นเพราะเขากำลังจนตรอกทั้งในบ้านและนอกบ้าน และต้องการสร้างสถานการณ์เพื่อเอาตัวรอด 2. กองทัพอากาศไทยตอบโต้ด้วยความเหนือชั้น ไม่ใช่แค่เอา F-16 มาขู่ แต่ปลุกพยัคฆ์เฒ่าอย่าง F-5 ขึ้นมาทั้งฝูง เพื่อส่งสัญญาณว่าเราพร้อมสำหรับสงครามยืดเยื้อที่ประหยัดและยั่งยืนกว่ามาก 3. ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ที่ของใหม่ราคาแพง แต่อยู่ที่สมองของคนไทย ที่สามารถผสมผสานอาวุธหลากชาติให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนโลกต้องทึ่ง ดังที่ชาวสวีเดนได้เห็นมาแล้วกับกริปเปน และสุดท้าย 4. จุดจบของระบอบฮุนเซนจะไม่ได้มาจากเรา แต่จะมาจากการล่มสลายจากข้างใน เพราะความชั่วร้ายที่พวกเขาสั่งสมไว้เอง และประชาชนชาวกัมพูชาจะเป็นผู้ทวงคืนความยุติธรรมนั้นครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ไลน์ @KimPropertyLive ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ